ปัญหาของคุณผู้ชายที่พบเจอบ่อยครั้ง
เงี้ยวบ่ออก
เนี่ยบอกเขาว่าลูกมกลูกมากโตนะ
ถ่ายบ่ออกหยังบ่ออกเขาเขาอยากผ่าตัดผมบ่ยอมให้ผ่าตัดเขาว่าผ่าเนาะเที่ยวหยังออกเนาะบ่ว่าน้ำปักก็ยังเจ็บผมบ่เงี้ยวก็มันก็บ่อยากออกแล้ว
เงี้ยวนะมรดปอดแปดตะกี้นะ
บ่ออกแล้วเอาไปไหนบ่ออก
เงี้ยว เงี้ยวนั่น
เป็นชั่วโมงก็บ่อยากออก
นั่ง
มันก็เบ่งขึ้นแนวเป็นตะตายพุ่นมันอันตรายตัวนี้ต้องหาวิธีแก้ที่ห้าแคปซูลนึงมันก็มันก็บอกมันเอง
คักพี่ พอแห้งก็บอก
อ่า
เดี๋ยวนี้นี่มันสบายแล้วที
มันสบายนะ
มันเที่ยงย่านท้องเขานี่เราเอา
ท้องเฮามันที่ยานมันที่แบนเลยมันที่ลาบเลย
เอ็นดูนี่นะ
มันบนยึ่งคือมันบนคับโค้งขึ้นพี่ มันก็จะเบาสว่าง เงี้ยวก็ดวกสะดวกกำลังก็มาให้ ผู้เฒ่าก็ได้